ขี้ริ้วห่อทองเนี่ย ของแท้ ผมก็บอกบ่เก่ง แต่ว่าก็พอได้ บอก ลูกหลานพี่น้องให้เขาได้มีสติอย่าไปประมาทครูบาอาจารย์
วันนี้อยากไปหาพี่
ผมก็ บ่มีหยัง เป็นคน บ่มีหยังทุกข์ยาก บุญก็บ่มีสิให้เขาดอก ถ้าสิเหลียวเห็นก็มีแต่ขี้นี่ล่ะอยู่นี่ ขี้ทุกข์ขี้ยาก มีแต่ดินมีแต่น้ำมีแต่ไฟ มีแต่ลม ผู้ใดมาหาก็มีแต่ใจนี่ล่ะ หัวใจ บ่เคยคิดทำลายปองร้ายปอง องค์การอิหยังบ่มีต่อหน้าจั่งใดลับหลังจั่งซั้น มันเป็นนิสัยมาจั่งซั้น เพราะว่าได้เห็นหลวงตานี่โอ้ดีใจหลายว่าญาติธรรมบอกเดี๋ยวว่า ลองฟังมึงเด้อองค์นี้ว่าอะไรวะ ฟังบ่รู้เรื่องว่ะโอ้ฟังรู้เรื่องดีว่ะ เราคักแท้เด้นี่ว่ะ เอาไปเอามานี่มันมาอีกอยู่ โอ้ย บ่คิดว่าเราสิมาเด้ แต่ว่าเราก็เมตตามา พอมาแล้วเราก็ต้องไปต้อนรับเพิ่นล่ะอยู่พุ่น เราก็บ่รู้สิหยังไปต้อนรับเพิ่น เราก็ไปด้วยหัวใจเราล่ะไปรับเพิ่นอยู่ทุ่งนาพุ่นน่ะ เพิ่นก็คนติดดิน นี่ หัวใจนี่โอ้งามหลาย บ่มีคำใดสิอธิบายได้เด้หัวใจเพิ่น แต่ว่าอากัปกิริยานี่เรา เบิ่งบ่ได้ดอกอากัปกิริยานะ มันต้องอาศัยใจต้องอาศัยหัวใจของมัน มันเป็นกระแสของใจก็ พวกเฮาน่ะมีบุญหลายแล้วหลายเติบ นี่ได้มาพ้อเพิ่น แล้วเพิ่นเมตตาบอกเรื่องนั้นเรื่องนี้สู่ฟังนี่โอ้เป็นลาภของเฮา เป็นลาภอันประเสริฐ แค่ได้เห็นก็ยากเด้พระแบบนี้ ได้เห็น สิได้ไปนั่งใกล้ๆก็ยาก พอได้เห็นแล้วสิไปนั่งใกล้ๆแล้วสิได้ยินได้ฟังก็ยาก ได้ฟังเพิ่นแล้วสิเข้าใจก็ยากเข้าไปอีก พอเข้าใจแล้วนี่ สิเอาไปเฮ็ดคือจั่งเพิ่นว่านี่ก็โอ้ยาก เพิ่นบอกคือจั่งง่ายนี่เด้แต่ว่าลองเฮ็ดเบิ่งได้แหมว่า เพิ่นบอกเพิ่นยังไงแต่ว่าลองเฮ็ดเบิ่งว่า แต่ผู้ที่ลงมือเฮ็ดนั่นเพิ่นว่าจังไดบัดนี้ ไม่ยากเลย ว่าแต่เฮ็ดว่ะ ว่าแต่เฮาลงมือเฮ็ดเนี่ยนะ นี่ว่า ลงมือเฮ็ดขวนขวายเอา เพิ่นก็มาให้กำลังใจพวกเฮานี่ล่ะ ครูบาอาจารย์ระดับนี้เพิ่นน้อมลงมา มาให้กำลังใจลูกหลานนี่พวกเฮาก็อย่าพากันเมาหลาย กินของที่ดีเนี่ยกินเหมือนว่าจะไม่ถ่ายกันเลย ของที่เฮากินนะ ใส่ชีวิตเพิ่นอยู่ในรูปในเสียงในกินว่าปานมาสิบ่แก่ว่ะ นอนอยู่เทิงเตียงนอนผ้าห่มหนาๆปานเพิ่นว่าสิบ่ตายได้เด้อว่ะ เฮาอยู่ท่ามกลางคนบ้าตัวนี้ มันคิดอีหยัง